ครับเป็นดีเซลรางครับ 909 1244 ครับ ผ่านเรียบร้อยครับผ่านอู่ทอง มันก็ขึ้นรถก็ไปได้ ขบวน 257 ครับ
หมายเลข
อัลสตอม 4132 ครับ
4132 ครับ
แล้วผ่านไปเรียบร้อย แล้วเป็นขบวน 259 ครับ ใช้รถจักรอัลสตอม 4305 ครับ ผ่านเรียบร้อยครับ หยุดจนได้ เมื่อกี้เกือบถ่ายไม่ทัน รถกระบะเมื่อกี้ฝ่าไป ไฟก็จะมาแล้ว ครับ เป็นขบวน 910 ครับ ครับเป็นดีเซลรางครับ 1105 ครับ ผ่านไปเรียบร้อย